ไว้เป็นมงคลเนาะเพิ่นก็เลยเก็บเอาแม่นบ่
แม่นหัวแฝไปคูณเบิด
โอ้ โอ้
ถือเลขถือเบอร์ทนายก็
โอ้ ก็บ่ว่าแล้วปู่จะว่ามาเบิ่งว่าโอ้มันสิไหลออกมานี่บ่ครับ
โอ้โหมันไหลมาจากไหน
โอ้มาถึงทางในนี่แม่นบ่
เออมันก็ตกลงแล้วฝนตกเบิด
แกบมันสิไหลออกมาจังซี่เนาะครับเนาะ ครับมันก็สิเป็นไหลออกมาตามรูถ้ำจังซี่นะครับสมัยแต่ก่อนเพิ่นว่านะครับสมัยแต่ก่อน
คนเก็บหวยไปยังวะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ หากดอกไม้ไป นี่ก่อนบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมากัน เจ้าที่เจ้าทางเลย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางมีปู่อีตา อย่าทวงอย่าตื่นลูกหลานเนี่ยลูกหลานขึ้นมาเลาะมาเล่นทั้งภูทั้งเขาอย่าทวงอย่าตื่นลูกหลานเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางนี่ลูกหลานที่ขึ้นมาถ่ายทำประวัติของภูแกลบโอ้เพื่อเป็นสื่อให้ กับสังคมเลยรู้จักว่าประวัติภูแกลบเป็นจังไดซื่อๆดอกอย่าทวงอย่าตื่นลูกหลานเนี่ย ครับมาวันนี้ ให้บ้านผู้เพื่อนที่ พาเบิ่งนี่คืออีกเจ้าหนึ่งนี่มาครับป้าอ้ายปะ พาเบิ่งดูผู้ มา อยู่ในบ้านน้องแก่นหน่อยก่อนผม พาเบิ่งดูนะครับ สิไปเบิ่ง ฟองที่แกบออกนะครับที่เป็น ผู้เพิ่นเคยเห็นนะครับชาวบ้าน เพิ่นเคยเห็นนะครับ ผมจะพานำมาเบิ่งอีกครั้งอีกรอบนะครับพามาอีกรอบ ชาวบ้านผู้เพิ่น เคยแต่เก่าเคยเห็นอยู่หม่องใดเนี่ยมันออก ไปก็ที่นั่นแหละ ดูดิแสดง บ่ บ้าสีทั้งไหนบ้าสีอ่ะ
ครับกำลังไปครับ
โอ้ มาไหมมาเบิ่งมาเบิ่งมา บ้าสีข้าที่ไหนดิมาไหม ป้าปล่อยไปผู้เดียวไม่ได้ดิ มา ฟ้องดิบ่ขึ้นดิบ่มันเป็นธรรม
โอ้ที่นี่ครับผม
นี่บ่ขึ้นธรรมบ่ขึ้นดิบ่
มันสิบ่พอหลงเรื่องคนนี้
ว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยมองได้เห็นน่ะ เคยเห็นมันออกที่ไหน
นี่จุดนึงนี่จุดนึงเป็นมีแต่ว่ามันจะมีบ่นั่นล่ะ
อ๋อบอกไงว่าในจุดมันออกมันค่อยออกที่นี่เป็นบ่
แม่นครับจุดนึงอยู่บางหัน
โอ้บ่ได้ถือไฟสายมาเนาะมีไฟสายบ่
ไฟโทรศัพท์ครับ ของไง
โอ้โห ไฟโทรศัพท์มาแง่มึงดู
อันนี้จุดนี้จะกี่เห็นบ่นะ
ขออนุญาตเด้อสถิตสถานเลย ขออนุญาตมาถ่ายทำเบิ่งดูซื่อๆเด้ ลูกหลานมาจะทวงจะตื่นเด้เบิ่งแย่งมึงดูสิ
มันอีก
มึงไฟสายมึงแย่งทั้งผีไหมพี่ไหม
มันอีกจุดหนึ่งอีกมันมีบ่
บ่อ้ายผีมึงแย่งมึงทั้งผีไหมแย่งมึงทั้งผีไหม นี่ไหมเขาว่าผีไปเออพูด โอ้ทุกผุนแนมไปแต่มีแกบใส่แนมมึงหรือไหม
คนข้างในอยู่
เนาะไปแต่เห็นเป็นคือแกบไหมข้างในไหมนั่นนะดำๆไหม เนาะโอ้
คนละเนี่ย
บ่แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปมันลึกครับหินมัน เข้าไปลึกโอ้นี่ มึงในซอกนี่มันเป็นแกบบ่น่ะ โอ้บ่เห็น มันไก่เนาะบ่กล้าหมุนเข้าไปครับย่านทำ ผมย่าน กล้าเข้าไป
จะมีอยู่อีก
โอ้มาที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย้อนก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ขึ้นไปเบิ่งก่อนบ่ไปเบิ่งดู
พอมันมีหมองไปเบิ่งอยู่ว่ามันมีหมอง
เออขึ้นโอ้จะภาพข้อมูลลึกเลย มุนลึกเลย
มันเป็นลานลาบเป็นเรื่องน่ะ
บ่มันมีอยู่เด้
ย่านเฮาย่าน
ตายย้อนดับก่อน
เดี๋ยวมือ เดี๋ยวผ้ามุนเขาไปลึกนี่ มาแม่เบา กันว่า เบาคืออยู่ไกลแต่เบาสีน่ะ
กำลังเดินทางครับ
เดี๋ยวอยู่เปล่าขึ้นมา
เออ
มันมีอีกหมองนึงอยู่
โอ้มีอยู่ไหมมั้ง โอ้เจ้าแง่มือดีกว่านี้ก่อนเนี่ยผมเข้าไปนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะเข้ามา
เออบ่เดี๋ยวกันนะละแง่มือดีกว่านี้เดี๋ยวไปบึงน้ำของซอกเข้าไปดิเห็นมันดีกว่านี้ ผมย่าน อื่นเนาะ ว่ากัน ช่วงนี้ลูกหลานเนี่ยจะพาเจ้าเขา
โอ้ลูกหลานมาดีมันบ่ว่าหรอ
มา มาดีมา เรามาเบิ่งประวัติของภูแกลบซื่อๆดอก
เป็นยังไง เห็นแล้วครับ
อ่ะมา
โอ้ขึ้นเรื่องเลยบ่ครับ
โอ้เขาไปเลิกถึงประเด็นนี้ ว่ามันเป็นถ้ำนะครับพี่น้อง ถ้ำเลยจะเลิกไปถ้ำ ขึ้นไปได้ปะนี่
โอ้เนาะ
เอิ่นกันบ่ได้ยินบ้านนี่
ตัวไล่ๆมาเนาะ
ไล่กับปิดไว้กันเลยนะ ตอนนี้ที่เขาทำ ไป ไปเราจะค่อยขึ้นไปครับเอาขึ้นได้ โอ้ยแคบเลย โอ้ยทำแคบจัง มีไฟสายป่ะล่ะ มีไฟสายป่ะล่ะ
ผมจะขึ้นยังไงล่ะ
นะ ยังไง เอาคือออกป้องนั่น
ฮะ
คือไปป้องหุ่น
โอ้ปองออกลงไปหันมันอยู่
เอาเดี๋ยวขึ้นมานี่เดี๋ยวขึ้นไปหุ่น
มีปองออก
เอาไปยังไงมาก่อนมึงกันมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอา พอไปยัง รับ ผมจะขึ้นครับ
มา โอ้เราไปได้เขาก็ต้องไปได้
พี่น้องครับผมจะไปยังไงนี่
ถูกไหม ง่ายไรบ่ โอ้ยง่ายไรขึ้นหูว่าเขาทำมาได้บ่
อุ้ยได้คือเก่าครับ
มีไฟสายบ่เนี่ย
ทำนี่ผมยังอยากเข้าครับ
มาโอ้ยเฮามีไฟนี่ มีไฟสายบ่ โอ้ยขึ้นได้บ่ขึ้นมา
กัน
โอ้ยเอา ขึ้นมาโอ้ย
โอ้ ยากลำบากเลยครับเนี่ย
มา
มา
โอ้ออกมาแบบ
เชิญ
มีไฟเลยครับ มีไฟ
โอ้
โอ้ยใช้ปูนไปก่อนไปเนี่ยมันมีไฟยังไงวะ มา โอ้ ขึ้นมาได้ป่ะล่ะตากล้องน่ะ โอ้ไป
โอ้
ขึ้นหูไปโอ้สอดอีกหูนึงครับ หูไปสอดอีกหลังนึงไปไงวะ
โอ้บ่ได้เนาะ
โอ้ยก็ปิดไปก่อนเลยเนาะ หาเบิ่งแกบถึงเขามันยังบ่
เดี๋ยวครับ โอ้ พี่น้องข้างในเนาะ
พี่น้อง
รายงานมา
โอ้มันสอดมาหูทำหูทั้งที่
โอ้อยากหู
แล้วขึ้นไปยังไงใช่
ขึ้นบนครับ
ชอบ เข้ามา โอ้ แสดงว่าออกมาน้ำหูนี่เนาะ มา แสดงว่าป้องนี่รอดออกมาถึงมาที่ท่านอยู่
นี่แหละครับ ด้านบนของ
โอ้ โอ้ขึ้นมาสอดสูงสุดสูงสุด สูงสุดเลย
ยอดชุดของภูแกลบแล้ว
ยอดสูงสุดของภูแกลบเลย โอ้มาทั้งที่
อ๋อ
ขึ้นมา
เห็นแล้วบ่
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมามาเบิ่งวิวทุกทีก่อน เมื่อหลังสุดครับหลังสุดผมพูดแก โอ้นี่อาสมของเพิ่นไว้ภาวนาของอาจารย์ผู้เพิ่น อยู่เทิงๆนี่เพิ่น ภาวนาข้างหลังนี่ โอ้มันเป็นมีทางมันขึ้นอยู่เทิงนี่ตัวนี้ โอ้ แต่ขนาดแต่แกเป็นบ้านแค่หน่อยเขาก็บ่เคยขึ้นมาทางนี้จ้าเกลือได้นี่
เอาออกไปอีก ผมมาอยู่ที่หลังผมยังขึ้นมาก่อนล่ะ
เขาบ่ได้เคยขึ้นได้นี่เขาบ่ได้เคยขึ้นได้นี่ พูดนะ เบิ่งจุดสูงสุดของตัวนี้ นะครับ ขึ้นมาบ้านนี้แห้งเห็นคักบ้านนี้
โอ้โหครับ
ขึ้นมาครับวิวภูแกบอ่างเก็บน้ำไหม
วิวบ้านเฮา
คุณอ่างเก็บน้ำ
นั่นแหละครับกังหันลมเห็นชัดเจนที่สุดล่ะ
โอ้ยคุณ อ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกนะครับนั่นแนมเห็นเลยขึ้นหลังภูแกบเนี่ยเห็นชัดอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบก คุณครับ กังหันลมไฟฟ้า ตรงนั้นอยู่นิคมหลวงปู่เพิ่นบอกเมื่อกี้นะครับ ตรงนั้นธาตุ ผาน้ำย่อยนะครับพระธาตุผาน้ำย่อยนะครับจุดนี้นะครับสูงสุดของภูแกบแหละนะครับ มาเบิ่งจุดทางใต้ของกุดตรงนี้นะครับ เรามาเบิ่งต่อนะครับ นี่คือธรรมชาติของภูแกบครับ ท่องเที่ยวเบิ่งไปน้ำกันนะครับ คำว่าที่มาที่ไปของภูแกบ อ้าวนี่มานี่ โอ้โห แตกไปน้ำหลืบนี่ เรื่องไปนี่มันเถียบเข้าไปนี่มันจะมีถ้ำอีกนี่มีถ้ำไปนี่ มีถ้ำไปนี่ นี่คือบนหลังสุดโอ้แต่ก่อนเพิ่น โอ้เขาเคยมาใหญ่อยู่วะ แต่ก่อนมันมี โอ้เป็นทางอันนี้มีแต่ก่อนหลังนึงคือพอแล้วมันสร้างกุดนี่หลังนี้ดี ง่ายมาก โอ้ยคุณมันผู้สูงโอ้นี่ครับนี่คือมองลงไปในจุดนี้แต่ว่าตากล้องนี่เห็นบ่เห็นครับนี่คือหัวตรงนี้คือ พระใหญ่ผู้สูงครับนี่ อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกนะครับตรงนี้อ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกตรงนี้พระใหญ่ผู้สูงครับนี่แนมเห็นแต่ว่าช่วงนี้ย่ำมือแรงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายภาคย่ำเสาไปทางนี้จะเห็นผู้สูงสวยงามครับนั่นคือยอดเขาผู้สูงนะครับยอดเขาผู้สูงทางนี้ นะครับผู้ยอดเขาผู้สูงนี่คือผู้สูงมองมากก็เห็นภูแกบนะครับเห็นผู้สูงเห็นภูแกบอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกนะครับ นี่คือวิวทางนี้วิวทิศตะวันตกของภูแกบนะครับ นี่วิวทิศตะวันตกของภูแกบ ยั่งนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ กันเห็นบอกไงเด้อ กันเห็นก็บอกไง นะครับอ้ายคนหนึ่งผู้คนนำมาที่บ้านผู้นำมาเพื่อก็เห็นหนึ่งครับคู่ครับนี่คือคู่สายนี่เป็นคู่สายติดต่อกับแนวเขตของจังหวัดอำนาจเจริญนี่ ผู้ตะกอนเพิ่นเอิ้นผู้คุ้ยนี่เขาเจ้าเอิ้นผู้คุ้ยนะครับ สายนี่ผู้คุ้ยมันสิไปต่อผู้โน่นเต้าเอผู้คุ้ยผู้โน่นเต้าเอนะครับ ภาคไว้ทั้งพุ่นก็ ผู้ไม่จำปาบรรณสะอาดนั่นนะครับสายนั้นนะครับแนมไปทางนั้นก็ผู้พ้นทองนี่คือด้านทิศใต้ของ แนมไปในด้านทิศใต้ของภูแกบนะครับถ้าขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ ถ้าขึ้นมาอยู่ในจุดนี้แนมเห็นทางทิศใต้นะครับเบิ่งธรรมชาติของบ้านน้องแค่หน่อยนะครับภูแกบ ขึ้นมานี่คือจุดสูงสุดนะครับอ้ายคนหนึ่งเพิ่นยังเลาะหาอยู่ครับเลาะหามองทำที่ว่าแกบมันออกนะครับตอนเพิ่นยังหาอยู่ตอนนี้ผมขึ้นมาทั้งเทิงก่อนนะครับขึ้นมาจุดสูงสุดของภูเขาก่อน ยังหาอยู่นะครับ เพิ่นยังหารูที่แกบยังออกอยู่นะมองที่ว่ามีแกบออกอยู่ โอ้ผมลงมาได้นี่สั้นปานนี่เป็นหูทำเป็นหมุนเป็นน้ำทำ ไป ขากลับขึ้นลงไปหาอ้ายผู้คนพามานำทางมา ลงไป ลองหาเพิ่นมาอีก ลงมาได้บ่ล่ะปะ
ได้
ผู้บ่าวไงระวังเหยียบตะปูนี่มันตะปูบ่ ตากล้องมาได้บ่ล่ะ มาทำอะไรละเอียดได้งัวคุณตากล้องไว้ ครับ รอดช่องเขาวันนี้เพิ่นยังหาอยู่อ้ายเพิ่นว่าบัดหามันยังหลงเหลือ หายังหลงเหลือให้เห็นว่าซั่นซุมื้อนี้โอ้ว่าก็มีคนสิมาเอาหลาย บ่ยัง คนสิมาเอาหลายบ่ยัง บ่ยังรอดหาอยู่ยังลงน้ำลงเหลือ มาไหมมาไหมเอาใหญ่มาใหญ่ เฮาบ่มีไฟสายเนาะแย่งมึงเนาะตากล้องแย่งมึงเนาะไฟสาย มันหันเนาะไฟสายอยู่ไปวะ บ่แบตอยู่ไปมันหัน
น้ำตา ไม่ว่า
น้าคงบ่
ไม่ว่านะ
นี่ไง มาเด้อตากล้องเลย
กะระวังตอระวังเกณฑ์น้ำลึก
หัว
ครับน้ำลึกหินมักอยู่เด้ครับ
ห่วย บ่าวสี เลาะบึงตำนานภูแกลบ ประวัติภูแกลบ โอ้ตกเลยลงเลย
ลบก่อน
ไปลงมา
ลงนะครับ
ไอ้บ้าว ไอ้บ้าว ลงมาได้ปะล่ะตากล้องลงมาได้ลง มาได้
ได้
ไปสายไปตัวนี้เขาไปนี่อีกมีอีกป้องหนึงเขาไปลึกน่ากลัวบ่กล้าเขา ญาติกูทำมันแคบ ญาติน่ากลัวไปเบิ่งป้องไหม เพิ่นยังเพิ่นเห็นอยู่ มาแม่เบาไปเบิ่งยังโดนแห่มาแม่ ไอ้ ผมเอาไว้เอาไปเบิ่งร้อยร้อยขึ้นน้ำพุ่นอยู่ดิ น้ำหากันไม่เห็นเชื่อ
เดี๋ยวครับไปก่อน
มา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 สิ เดี๋ยวเราไปหูเลยล่ะ ข้างนี้กับที่นี่ แต่ก่อนเพิ่นลุงพูเพิ่นก็ไม่อยู่แต่ก่อน เฮ็ดตลาด เพิ่นเป็นแน่อย่างนี้แต่มอง ว่ามันสูงเกินมอง เห็นว่า มันก็เลย งาม แต่ก่อนเพิ่นว่า นี่ของปู่ขางล่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่แต่ก่อนว่า มาอยู่หม่องนี้มัน สูงเกินไปมันทับที่เพิ่นว่าซั่นเพิ่นเลย ย้ายยับลงไป ข้างล่างนะครับ ว่าทับที่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่าซั่นเพิ่นเลยยับหนีลงไปข้างล่างนะครับเพิ่นเลยยับลงไปหลวงปู่หลวงพ่อน่ะหลวงปู่เพิ่นเลยยับลงไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามาอยู่หม่องนี้มันสูงเกินไปของภูมิเพิ่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่แล้วมันบ่มีแห้งหมดเพิ่นเลยย้ายยับลงไป สร้างแต่ก่อนเพิ่นมา ภาวนาอยู่ ภาวนา ว่ามา ลูกหลานมาหาหลอก โบราณโบราณ ทางเรา อยาก คอย อันนี้คืออีหยัง
แนวรีดหยังน้อ
คือมีอยู่นี่
โอ้เฟื่อง
บ่แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นเฟื่อง
โอ้อันนี้เขาเอิ้นหยังคือมีอยู่เรื่องนี้ บ่แม่นพวกบังบดเพิ่นมาเฮ็ดเข็นฝ้ายนี่บ่นี่ คือมีเรื่องนี้ นี่ เป็นแนวนี้แนวผู้หญิงเพิ่นปั่นฝ้ายผู้หญิงขายเข็นฝ้ายนี่
ก็รับรีดแล้วมั้งครับ
รีดฝ้ายมีเข็นฝ้ายทั้งนี้ โอ้ โอ้มีเนาะ แสดงว่าของหลวงปู่เพิ่นเห็น พวกบังบดเพิ่นอยู่นี่บ่ คือมันมีแนวนี้ มันคือสิ
อะไรไง
โอ้
เห็นบ่
มัน
ยัง กินไปบ่
แม่นครับ